สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามาคำขอร้องจากสมาชิกหมู่ในเกม มา อยากลองของว่าซั่น เพิ่นอยากลองของ เพิ่นอยากลองของ พลัง 400,000 ไอ้ อยากออกคลิปอีกรอบว่าซั่น มา อยากออกก็เลย โอ้โห โซนิกเร็วกว่าข้อย เกินไปหัวหน้า โอ้โห เขาไว้อีก คิงเอนจิน ตึง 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 80,000 คอซอมบี้แมนเนาะ โอ้ย สิแพ้ก็แพ้ย้อนคอนี่ล่ะ คิดว่าเนี่ย ไผ ไอ้ เกือบตาย <laughs> แฮงขนาด บ่รอดก็เลย มันก็แฮงโพด โอ้โห ไล่โจมตีมา อื้อหือ โซนิกเร็ว ผู้ใดขึ้นแถวบนได้ก่อนก็มีสิทธิ์ล่ะ เบิ่งทรงคงสิแพ้เด้ คิดว่านี่ <laughs> โอ้ ไปแล้วโซนิกข้อย ไปบ้านแล้ว โอ้โหย เนี่ย อื้อหือ แพ้แบบเจ็บคิงเลย <laughs> แพ้แบบเจ็บคิง ยังเคยพ้ออยู่บ่ แพ้แบบเจ็บคิง เจ็บคิงเลย โชว์ น้องข่อยมันตายเกิดสามรอบเนาะ นกยูง <laughs> นกยูงว่าซั่น โอ้ย คิงข่อย อึดถึกทนให้ได้คิงข่อยก็เลย โอ้โห รับตีนไม่ไหว มา หงส์ลูกไฟ ชวบ ชู โซนิก ฝังสีเงา คันข่อยเอาโซนิกไว้ล่างนี่ ข่อยมีสิทธิ์ชนะอยู่เด้ ข่อยว่า ต้องมีการแก้แค้นกันเด้ แต่ว่าข้อยต้องเอาไอ้ตัวบยทมาไว้ทั้งสองตัว แถวล่างสองตัว สวัสดีครับ มื้อนี้เรามาเบิ่งตอนช่วงสุดท้าย คิดว่าสิชนะอยู่รอบนี้ คิงเอนจิน ตึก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  โชว์เข้าไป เรียบร้อย <laughs> ชนะคืนแล้ว ต้องมีแผนรองรับแหม โอเคครับ